ตอนนี้เราก็เดินวนรอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบที่สอง รอบที่สองเนี่ย นี่เป็นรอบที่สองแล้วครับ พุทธสาลีกตา อัคคาจีระ รัฐาสมา จา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธสาลีริ กา อัคคาจีระ รัฐาสมาสัตตหสมาหตา โต ยะมังคะละ สัมพุทธาสัมพุทธา ศิรสาตังนะมามิหัง เยวะหะตันตะ นะมัจ จะเนยัง นะมัจ จะมาเย จะมาโนรัตตนะตะยังยัง ปุญญา ภิสัมทัง วิพุทธันอะลันตัง อะลันทัง ตัสสานุภาเวนะ หะตันละ หะตันตะลายู อีกรอบหนึ่งก่อน ค่อยไปนั่งไหว้ เออ เอออีกรอบหนึ่งคนกำลังเยอะนะครับ ช่วงเย็นมาแล้วคนเยอะมากเลยตอนนี้กำลังเยอะ
สำหรับพระอาจารย์มาด้านนี้เลยนะครับ พระอาจารย์ นิมนต์ด้านนี้เลยครับ
คนเขามานั่งรอดู อะไร รอดูพลุหรือเปล่า เขาจะจุดพลุหรือเปล่า น่าจะจุดอยู่นะเพราะว่า
เดี๋ยวเราอยู่ไปถึงแล้ว
<coughs> เออ เออ พอมืดนะ ถ่ายรูปสักคลิปไปก็กลับละ
เพราะว่า หารถยากนะ
เออ คลิปที่สองนะครับ ดูพระธาตุเขี้ยวแก้ว ข้างบนน่าจะเป็นพระจริงนะ ใช่ไหม
พระจริงสิครับ
เออ
อืม
อืม ข้างบนพระจริง
นี่ไงเมืองอะมึงมึงกับพระจริงเลย
นี่รอบที่ไหนเนี่ยสองใช่ไหม
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวครบแล้ว
เอาไป
ภควา
ครับ ตอนนี้เราก็ครบสามรอบแล้วนะครับ ครับถ่ายคลิปตรงๆก่อน ครับตรงๆนะครับ
จารณะสาม
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ